สวัสดีครับผมช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้บ่ายแก่ๆนะครับแดดกำลังร้อนนะครับ มื้อนี้พามาชม L50 แรงกันนะครับสำหรับช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์นะครับ ไถปั้นหน้าลุยน้ำนะครับว่านเขานะครับ เมื่อกี้ติดลมนะครับพึ่งขึ้นนะครับผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพอดีซอยกันอยู่นะครับพอดีรถผมกระไถอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ได้มาซอยกันนะครับน้ำใจครับรถไถซิ่งนะครับ มาซอยกันนะครับ พอดีเห็นรถมันจมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ได้มาไถนานะครับมาปั่นนานะครับ เฮ็ดนาของเจ้าของนะครับ หน้าปีนี้เฮ็ดยากนะครับ น้ำหลายนะครับ น้ำหลายนะครับติดลมหลายเทื่อแล้วนะครับมื้อนี้ นี่ครับน้ำ ฝนตกดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันนะครับ เสี่ยเหน่งนะครับ รถเกี่ยวซิ่งนะครับ ขวัญใจสาวๆ เสี่ยเหน่งสอนอซิ่งนะครับ รถเกี่ยวซิ่งนะครับ นี่ครับขวัญใจสาวๆด้วยนี่ เสี่ยเหน่งนะครับ นี่อ้ายเพื่อนนะครับเบื้องหน้าอ้ายเพื่อนนี่เสี่ยเหน่งสอนอซิ่งนี่ครับ
เออเป็นอย่างที่สร้างหน้าปีนี่
เมียกับบ่ทันมีได้เพื่อนนี่ผู้นี้
โอ้ยย่างเด้
รับสมัคร สาวๆเห็นหน้าซอยอยู่นะครับ มีทั้งรถเกี่ยวรถไถนะครับ รถเกี่ยวเพิ่นมี DC 70แล้วก็รถไถ L50 แล้วก็เอียงก็ ไอ้คันใหญ่ไหม
เฮ้
รถเกี่ยวไหม
เป็นยัง
รุ่นยังก็
โอ้ให้เสียง
ไทยเสียงยนต์การเกษตร ขนาดใหญ่บ่
แม่น
ขนาดใหญ่เลยนะครับ
เจ้าวายุ
เจ้าวายุ น้องเพิ่นขึ้นครับแทนนะครับ น้ำหลายนะครับรถก็เฮ็ดงานยากนะครับ L50 แรงนะครับ คันนี้รถประมาณ4 ปีนะครับ ถือว่าใส่งานหนักนะครับ หน้าเพิ่นก็หลายนะครับ ทั้งรับจ้างนะครับทั้งเฮ็ดหน้าเจ้าของนะครับ เมื่อกี้ติดอยู่มุมนี่ครับ ติดลมอยู่มุมนี้ครับ ติดลม นี่ครับ นู่นครับ มดใหม่เป็นลำเลยครับกว่าจะขึ้นนะครับ พอดีผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยนะครับ สน.ซิ่งครับ รถไถซิ่งไทยแลนด์นะครับ สำหรับผมก็เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับก็จังใดก็ฝากติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อมี อย่างดีๆผมก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับเกี่ยวกับการซ่อมรถไถดูแลบำรุง รถไถรถเกี่ยวนะครับซ่อมโรตารี่นะครับซ่อมอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คูโบต้านะครับก็จะได้มา ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆลุงๆได้เบิ่งกันนะครับ ได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นเกียรติความรู้นะครับ บางครั้งอาจจะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับ ที่มีรถไถรถเกี่ยวนะครับรถแทรกเตอร์นะครับพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับจะใช้งานในถูกวิธีนะครับ ก็จะได้ถ่ายให้ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาได้ชมกันนะครับ รองเท้าบ่ใส่เลยครับสน.ซิ่ง ใส่บ่ได้ครับ มันติดลมดูเพิ่นว่า ครับ ตีดินนะครับ หว่านเขาตีดินนะครับ นี่ครับไม้ครับ มดไม้ยูคาเป็นต้นเลยครับ ค่อยขึ้นนะครับ ไถนาที่ว่าเมื่อยแล้วแต่ว่ารถติดลมเมื่อยกว่าอีกนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆก็คงจะรู้กันนะครับ <laughs> ไถนายังซ้ำนี่นะครับถ้ารถได้ติดลมแฮงเมื่อยกว่าไถนาอีกปั้นดินอีกนะครับ รถไถซิ่งนะครับ รถไถซิ่งอำเภอม่วงนะครับ ดินน้ำหลายครับดินตม รถก็แรงคนก็แรงนะครับ ครับ เพื่อนๆพี่ๆคงจะเห็นนะครับว่าน้ำหลายนะครับ น้ำหลายแต่ดินแถวนี้ก็ บ่ค่อยลมนะครับ ขนาดบ่ค่อยลมนะครับให้ละเทือนะครับดินลม เพิ่นว่าเมื่อยแล้วครับบ่เมื่อยหยังได้เมื่อยรถติดลมเพิ่นว่า ครับ โอเคครับมื้อนี้สำหรับช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์นะครับก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิป นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับ ที่มีใจรักรถไถซิ่งนะครับ รถไถซิ่งไทยแลนด์นะครับก็ สำหรับช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์นะครับก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมโอกาสหน้าผมก็จะได้มาถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม